กอไก่กอไก่มาประจำที่ <laughs> มาเลยมาเลย สถานที่ที่เรากินอาหารกันตรงนี้ครับ ชุดแรกมาแล้วชุดหลังไม่มาเหรอ ติมากวนกันด้วยนะ ทางโน้นด้วยทางโน้นว่าไงมาแล้วหอกินพร้อมๆกันครับ พร้อมๆกันครับอาหารพร้อมแล้วอาหารพร้อมแล้วมาทางนี้เลยครับ มาทางนี้กันเลยครับ มาแล้ว จุ๊บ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 มามามา โอ้ไก่เยอะๆสมุนเด็กวัด สมุนเด็กวัดสมาชิกเด็กวัด เยอะแยะเลยเหมียวไม่ต้องมาลูกเหมียวไม่ต้องมาลูกเหมียวอยู่ทางนู้น เดี๋ยวเหมียวไปกินทางนู้นครับอันนี้ให้ไก่กินก่อนเนาะ ไก่กินนะครับ อันนี้ให้ไก่นะครับ ไก่กินทางนี้ครับ <laughs> กินกันดีๆไม่ต้องกวนกันลูกไม่ต้องกวนกันครับได้กินทุก ได้กินทุกไก่แล้วได้กินทุกไก่เลย หามีพอครับ อ่ากินข้าวกินข้าวกันตรงนี้นะเหมียวเร็วเหมียวเราไปทางนู้นกันลูกอันนี้ให้ไก่เขากินมา เหมียวมังนี่เหมียวมังนี่เอาเร็ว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  มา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  <laughs> ครับก็ขอนำภาพ น้องเหมียวน้องไก่ น้องไก่กินข้าวทางนี้ เดี๋ยวเหมียวไปกินทางนู้นกันนะครับไปแล้วครับ ก็ส่งภาพ ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุข ทุกการทุกคนทุกท่านสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง